ารากวัยสวย
สวย ตัวจริงไม่สวยเราพูดตรงๆเนาะ
ทำจริงๆ
สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่ากลิ่นดราม่าเนี่ยแรงมากๆเลยนะคะ คุณแม่แอนชิลีค่ะ ถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะ หลังจากพูดถึงสาวงามจากประเทศปารากวัยค่ะ ว่าตัวจริงเนี่ยไม่สวย งานนี้ค่ะทำเอาโหถูกคนวิจารณ์เนี่ยเพียบเลยนะคะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่างานนี้ค่ะก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับเวทีจักรวาลค่ะ ในการประกวดนางงาม Miss Universe 2021 นะคะ ครั้งที่ 70 ซึ่งมีการคัดสาวงามจาก 80 ประเทศ โดยจัดขึ้นณประเทศอิสราเอลค่ะ แล้วก็มีสาวงามตัวแทนประเทศจากทั่วโลกเลยในรอบ 16 คนสุดท้ายนะคะ ทางสาวงามจากไทยอย่างคุณแอนชิลีเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่รอบ 16 คนสุดท้ายได้นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นสาวงามจากประเทศอินเดียนะคะ ก็คือฮานาซันทูค่ะ ผู้ที่คว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จนะคะ ซึ่งสาวงามคนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมีอายุเพียง 21 ปีเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าเธอเองเนี่ย ก็ถือเป็นสาวอินเดียยุคใหม่ที่พกความมั่นอกมั่นใจ แล้วก็น่ารักสดใสเต็มเปี่ยม พูดจาดีแล้วก็สวยขึ้นกล้องเอามากๆเลยทีเดียวค่ะ งานนี้นะคะอัปเดตล่าสุดบนโลกโซเชียลค่ะคุณผู้ชมคะก็ได้มีชาวเน็ตเนี่ยได้มีการนำคลิปของคุณแม่ของสาวแอนชิลีนะคะ ที่พูดถึงนาเดียเฟอร์ไลลา สาวงามจากประเทศปารากวัยค่ะ ต่อมานะคะ เธอเนี่ยก็คือได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 Miss Universe 2021 ใช่ไหมคะ โดยมีการระบุว่าปารากวัยเนี่ยแหละสวย แต่ตัวจริงเนี่ยไม่สวย เขาอยู่ในกองคือเขาไม่ได้เด่นเลย คือเขาขึ้นกล้องแต่อเมริกาเนี่ยสวย อันนี้ก็เป็นคำพูดของคุณแม่คุณแอนชิลีนะคะ ที่ได้พูดถึงสาวงามจากปารากวัยค่ะ แล้วหลังจากโพสต์นี้นะคะ ได้มีการถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมคะก็ต่างมีชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ในเรื่องนี้ หลายคนเนี่ยบอกว่า เป็นการพูดที่ดูแล้วมันไม่เหมาะสมอะอย่างไรก็ตามนะคะ เขาบอกว่ามาตรฐาน beauty standard เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละคนด้วย ไม่ควรที่จะเอาไปเปรียบเทียบกันอย่างเนี้ยแบบคุณเอาปารากวัยเปรียบเทียบกับไทย ไทยสวยกว่าแล้วนี่คือมาตรฐาน beauty standard เนี่ยมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะลองไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
จริงอะเนาะที่เห็นเมื่อกี้ที่แบบอะไรนะปารากวัยอะที่ว่าสวย
ปารากวัยสวย
ตัวจริงไม่สวยเราพูดตรงๆเนาะ
ทำจริงๆหนูก็ว่าอยู่หนูจะดูพรุ่งนี้
จริงไม่สวย แล้วเขาไปอยู่ในเขาอยู่ในกองเนี่ยเขา
คือ
ไม่เด่นเลย
เขาขึ้นกล้องเขาอะไรใช่ไหมฮะกล้องรักแต่ว่าตัว
ใช่มันก็
เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราเห็นคลิปนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ ก็เรียกได้ว่าชาวเน็ตเนี่ยลุกขึ้นมาแบบว่าไม่พอใจแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆ นานาวิพากษ์วิจารณ์คุณแม่ของคุณแอนชิลีนะคะ เรียกได้ว่าคุณแม่เนี่ยเขาก็มีการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของเขาแหละค่ะ เพียงแต่ว่ามันลงในโลกโซเชียลนะคะ เอาเป็นว่าหลายคนค่ะก็ได้แรงบันดาลใจที่ดีจากสาวแอนชิลีนะคะ งานนี้มีแรงบันดาลใจให้สาวไทยเนี่ยลุกขึ้นมามั่นอกมั่นใจ แล้วก็กล้าที่จะ รักในรูปร่างของตัวเองมากขึ้นนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม